โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นะครับนะก็วันนี้มาอยู่ทีมอินดี้กันบ้างนะ เลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามนะครับนะก็สำหรับวันนี้นี่ถือว่าเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่ดูอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนกันนะ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยคือมูลค่า สาม ล้านล้าน คือถ้าไม่ได้รักจริงเนี่ยทำให้มันเก่งค่อนข้างยากนะสำหรับทีมนี้ แต่ว่าเนื่องจากระยะเวลาผ่านไปเนาะเกมเปิดนานขึ้นก็มีนักเตะที่แบบว่าน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มีใครมาดูเอ่ออยู่ในทีมนี้บ้างนะครับก็อันดับแรกเนาะเอ่อ team color ของเลสเตอร์เนี่ยได้เรื่องของการเข้าสกัดบอลกับการส่งสั้นก็อาจจะเป็นเกมรับกับแดนกลางซะเยอะนะครับนะแนวแนวรุกเนี่ยก็จะไม่ได้แบบเอ่อได้อิทธิพลอะไรเท่าไหร่นะสำหรับ full color นี้นะครับนะมาดูที่คู่กองหน้าครับเจมี่วาร์ดี้ยี่สิบ Team of the Season นะครับนะแต่ว่าเป็นในสเกลบวกแปดนะก็จนถึงณปัจจุบันนะเออก็สำหรับเจมี่วาร์ดี้นี่พลังค่อนข้างเดือดนะมี speed dribble finesse shot แล้วก็เอ่อ outside foot shot แล้วก็ถนัดสองเท้าด้วยนะครับนะอีกคนหนึ่งก็เป็นคามาลิกตัวนี้นี่ก็เป็นตัวกึ่งกึ่ง playmaker กึ่งกึ่งกองหน้านะเออก็เลยเอามาเล่นร่วมกันตัวนี้นี่เร็วจี๊ดจ๊าดอีกตัวหนึ่งก็เป็นสาย controller นะครับนะยิงไกลได้อะไรพวกนี้นะครับวาร์ดี้เนี่ยเป็นนักเตะอีกตัวหนึ่งนะที่พลังแฝงมียิงโค้งครับแต่ค่ายิงโค้งร้อย ร้อยสิบเอ็ดก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูว่าเป็นไงเนาะแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาริยาดมาเลสกับฮาวิบานนะก็อู้น่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับเออโดยเฉพาะฮาวิบานฮาวิบานเนี่ยถนัดสองเท้านะแล้วก็ดูนิสัยครับคือ finesse shot long shot outside foot shot นะก็เป็นแบบจังหวะปล่อยบอลนี่น่าจะดีมากๆนะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็ส่วนริยาดมาเลสนี่ก็เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนกับมาร์คอัลเบรตันนะก็ตัวนี้เคยเล่นบ่อยแล้วก็หลักๆก็คือคล่องนะคล่องอืมส่วนไอตัวฮาวิบานนี่ก็เหมือนมันมีอีกปีนึงนะที่โหดกว่านี้แต่ว่าปีนี้ผมว่าก็เก่งมากๆแล้วลงมาช่วยเกมรับก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนี่ครับนะ stat เกมรับค่อนข้างดีแล้วก็คู่กลางยูเลเตเลมองกับเคเวอรี่นะเด็กเก่าแมนยูวะเคเวอรี่ใช่ปะอ่าใช่ก็สองคนนี้นะตัวเล็กแต่ว่าไม่เร็วทั้งคู่แต่ว่าในเกมเนี่ยวันนี้เซิร์ฟไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่ก็ดูน่าจะไม่มีปัญหานะเออก็น่าจะลื่นๆไปเตเลมองนี่ซัดหายซัดหายแน่นอนส่วนเคเวอรี่เนี่ยเออไม่ได้เล่นนานแล้วเดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับตัวนี้แล้วเอามายืนกลางเป็นแบบ double pivot ด้วยนี่ครับนะเออก็เดี๋ยวจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วก็นี่บลูมาบวกเก้านะเป็นปีอัพนะครับแล้วก็จอห์นนี่อีแวนนะเออตอนนี้ก็อยู่กับแมนยูใช่ไหมล่าสุดเหมือนเจ็บในเกมเจอกับเชลซีด้วยเออกระดูกกระเดี้ยงไม่ค่อยดีแล้วอายุเยอะแล้วนะครับอ่ะตัวบูมาก็มีไดทูเคิลเนาะแล้วก็เดี๋ยวอนาคตไม่รู้เป็นอีกกี่ชาตินะที่เราจะสามารถใส่นิสัยนักเตะได้ตั้งแต่บวกแปดก็เดี๋ยวมาอนาคตก็อาจจะตึงขึ้นนะสำหรับบูมาก็ใส่แบบ power header acrobatic clear อะไรอย่างงี้ให้เขาเนาะก็ช้าทั้งคู่แต่ว่ารูปร่างเนี่ยถือว่าไม่ได้ใหญ่มาก เออแต่ว่าตัวหนึ่ง speed ต้น ดีอ่ะอีแวน speed ต้นดีส่วนบรูมาเนี่ย speed ปลายดีก็เดี๋ยวมาดูนะจะรั่วเละเทะหรือเปล่าถ้าไม่ไหวจริงเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเอาเวสลีย์โฟฟาน่าเข้ามานะ แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวา คาสตันเย่กับทางด้านของลุคโทมัสก็ คาสตันเย่เนี่ยสูงแต่ว่าสูงก็จริงแต่ว่ามันเร็วดังนั้นเนี่ยผมว่าความเร็วเนี่ยอาจจะไม่ต่างกับลุคโทมัสเนาะเพราะว่าลุคโทมัสตัวเล็กกว่าแล้วก็ความเร็วน้อยกว่ามันอาจจะแบบตัวถ่วกันได้อยู่เนาะ เออสองคนนี้นี่ก็ไม่ได้จับนานแล้วเจอคาสตันเย่เนี่ยผมว่าเท่าที่จำได้นะเก่งมากตัวเนี้ยอืม แล้วก็ผู้รักษาประตูครับแคสเปอร์ชไมเคิลโคตรเหนียวตัวนี้เหนียวกว่าพ่อมันอีกนะครับ เออแล้วก็นี่ตัวสำรองนะ ลุคแมนนะอันเอ่ออันแดตัวนี้นี่เดี๋ยวเผื่อเอามาเปลี่ยนแทนเจมี่วาร์ดี้นะถ้าเจมี่วาร์ดี้ไม่ไหวหรือว่าไอ้คามาลิกมันไม่ไหวเพราะว่าดูดีนะเออพลังฟงพลังแฝงดูดีเลย แล้วก็นี่ครับมาร์คอัลเบตันกับแฮร์รี่วิงสองตัวนี้นี่ก็ ตัวสำรองแหละนะครับเล่นจริงอาจจะแบบไม่น่าเล่นเท่าไหร่ด้วย weak foot ด้วยรูปร่างด้วยความเร็วเนาะ แล้วก็มีเวสเตอร์การ์ดกับโฟฟาน่าโฟฟาน่าเนี่ย คือเอามาลงตัวจริงได้แน่นอนนะคือความเร็วมันไม่มีปัญหาไงแล้วก็รูปร่างดีด้วยนะแต่ว่ากลัวจะเออส่วนเวสเตอร์การ์ดนี่ใหญ่โย่งเลย นะครับอืมต้องดูว่าในเกมอะช้าขนาดไหนแล้วก็สำรองนี่มีอามาเต้นะ แกรี่ลินิแกรี่ลินิเกอร์ยูริเตเลมองอีกเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันนี้จะเล่นเกมรุกดีกว่านะครับแต่ว่าแผนเราเป็นแบบนี้ก็เลยเอาตัว ดับเบิลยู ซี เนาะแล้วก็ ดูบิลลี่ฮอลตัวนี้นี่ก็เดี๋ยวอาจจะได้ลงแทนเคเวอรี่ก็เดี๋ยวสลับสลับกันลงได้นะครับแล้วก็กองเต้กองเต้นี่ โอ พี นะแอบ โอ พี นะค่ายิงมันน้อยค่าส่งมันไม่เยอะนะแต่ว่าเล่นจริงเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ เออแล้วก็ แต่เดนเนอร์วอร์ดตัวนี้โกกากนะเอามาเล่นไม่แนะนำเท่าไหร่แล้วก็โอกาซากิตัวนี้คงไม่ได้ลงนะหรือว่า ถ้าแบบอารมณ์ดีเดี๋ยวอาจจะส่งลงบ้างนะครับเป็นสำรองสำรองเออเดี๋ยวเอาไปใส่ไว้เป็นสำรองกองหน้าดีกว่ากองหลังเนี่ยผมคงไม่ได้เปลี่ยนหรอก เออเอาไว้เป็นสำรองเลยอ่าประมาณนี้นะครับส่วนแผนการเล่นก็เล่นเป็นแผนนี้เลยนะครับนะใครเห็นเกมบุกสนุกถูกใจก็ไปปรับตามกันได้นะครับนะอ่าโอเคก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากเห็น gameplay สดๆ moment อารมณ์ของผมตอนที่เล่นทีมทีมนั้นๆนะก็อย่าลืมนะครับนะฝากมาติดตามได้ stream สดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผมโอเค let's go ยาย่ายาย่าก็มา โอ้โหเปิดไม่ถึงได้ไงวะเตละมอง ทำไมมุมกล้องมันสูงจังวะ อ่ะวาดี้ เจมี่วาดี้ เคเวอรี่ยิงกระฉลอบแพรฉลับ เข้าประตูตัวเองไปก่อนแล้วแล้วกัน แข็งเปล่า ฮาแลนด์เจอบูมากูเข้าไปหน่อยสัตว์ ไงจอมานบูเจอบูมา ไป
เทเลมัน
เอาเพิ่มเพื่อความปลอดภัย ในทรัพย์สิน
ลูกนี้
อื ม
ปัดออกไปได้เจมี่วาร์ดี้ทำประตูได้อย่างเฉียบขาด
วาดี้ จมูกก๊อตไอ้เหี้ยนี่มันจิ้งจอกของจริง เจอใครเล่นแผนอะไรประมาณนี้ไม่ไม่ชอบเลยแม่งเจาะยาก
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
โดนไปดิ
เป็นประตูได้
สูตรเก่าไอ้ เจ อาร์ ลืมแล้วเหรอน้อง ลีโด พีโด step over มาปั่นอีเวนอีเวนเป็นคนหยุดพีโด
วาร์ดี้
ไปเลยคามาลิก
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
แกไม่รอดแน่นะ
เป็นลูกยิงคามาลิกทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
<laughs> คือ เอาตรงๆ เราดูจากมุมไกลๆอ่ะยังมองแทบไม่ทันน่ะ แล้วคิดดูแบบคนในสนามมันจะทันเหรอวะ วาดี้สายซิ่งวะเฮ้ย
ตอบต้นอย่างเหนือชั้น
มึงอยากโดนเตเลมันยิงเหมือนชีวิตจริงเปล่าอืม
เทเบอรี่
โอ้
ถึงบอลตกผิดทั่ว
ย เปิดทัดไม่ดี
เทเบอรี่
สวย
แรกได้อย่างสวยงาม
จ่ายยัด อาศัยจังหวะผิดพลาด
เทเบอรี่
โอ้โหไอ้เฮียเปดี้
กัดได้แบบแม่นยำ
คือวาดี้แม่งบางจริงจังนะไอ้เฮีย มันบางอะไรขนาดนั้นนะ
ในระยะนั้นเขาสามารถ
โอ้แย่งบอลดี
คามาลิก
เชอรี่เซชื่นชอบคุณ
แม่งโดนไอ้เฮียเปบี้เอ่อเปดี้แบบเบียดแบบ easy mode ได้ยังไง
ยิงได้เฉียบขาดเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เหนียวเหรอ <laughs> เหนียวเหรอแต่เซเก้น แต่ละมอง เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
วาร์ดี้
อ้ายไม่ถึง จ่ายไม่ตรงด้วยซ้ำ
มาเรส
พาบอลบุกขึ้นหน้า ได้โอกาสเป็นลูกยิงที่คมกริบที่มัน
สบายสบาย อู้จะไม่ล้ำเหรอนะ
เทเลมัน
โอ้ยวิ่งอย่างนี้แล้วก็แกไม่รอดแน่นะ
การเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก เป็นโอกาสของคามาลิก ต้องทับคามาลิกทำประตู
<laughs> ไอ้เหี้ยเก้นเกือบแล้วมึง เล่นไม่ค่อยสนุกจัดทีมสนุกกว่า
รูมา สกัดได้แม่นมาก
ฟูทีมสวยๆนะการ์ดสีทอง เหลืองอลาม ไป ริยาดมาเลส
เขาสามารถ
โอ้โหแกไม่รอดแน่นะ
แล้ว ได้โอกาสแล้วเจมี่วาร์ดี้ทำประตูได้อย่างเฉียบขาด
ซาบายซาบาย แต่ว่าโรเมโรนี่ต้องบวกเยอะๆหน่อย
นั้นเราพร้อมแล้วที่จะเริ่มครึ่งหลัง
ถ้าบวกน้อยๆผมว่าบางทีมันก็เข้าบอลพลาดนะ คือมันเข้าเป็นแบบเป็นคนเข้าบอลพวด ที่ เสือกไม่แม่น
เห็นเพื่อนร่วมทีมมีเทคนิคแล้วก็วิสัยทัศน์แบบนี้ก็
คือถ้ามันเป็นเหมือนรูดิเกอร์เข้าบอลพวดแต่ว่าความแม่นค่อนข้างสูงเนี่ยมันก็โอเคละ แต่ไอ้เฮียนี่มันไม่แม่นนะดิ
ครอสมา ได้สกอร์เพื่อผู้นำ
โอ้บานซัดด้วย การ์ดทองกูมีอยู่ห้าใบอย่างเงี้ย
เขาตัดบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
นี่เรียกกูไม่หวังเหรอเขาเรียกว่ากูสิ้นหวัง
โอ้ผ่านไปแล้ว เห็นลูกยิงที่คมกริบเป็นประตูได้
นี่ไงกดเหลืองก็เข้าได้ ศรัทธาโยฮันเนาะ
นี้
<laughs> ทีมผมอัพมาใหม่เอามาอวดเอามาโชว์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เอามาแข่งกันเอาเป็นเอาตายอะไรอย่างเงี้ย พักบ้างไง
ริยัตมาเลสส่งบอลให้เพื่อนได้คมกริบเลยครับ
คือเพื่อนๆเหนื่อยจาก ใน แรงกิ้งมาเยอะแล้วใช่ไหม
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ก็มาเล่นกับผม ทางนี้ทางนี้ทางนี้เออ เดี๋ยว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 
โอกาสครอสมาแล้วครับ
เอามาเปิดโด่งๆมา ริยาดมาเลสให้กูนี่
เป็นลูกยิงที่คมกริบเจมี่วาร์ดี้ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
เอ อ เจอ player lock กูเข้าไป แกไม่รอดแน่
มาเรส
นี่ไง เนี่ยปุ๊บ
ทำมัน
แล้วก็วิ่งเลย เนี่ย
ลูกนี้เปิดได้ลูก
สบายสบายอะ player lock
นี้ได้ประตูปัดทิ้งออกไปได้
แต่โถ ไม่ใช่เรื่องยากกูไปเล่นให้มันยากเอง
โอกาซากิ ได้โอกาสจากการโต้
รู้จักหรือเปล่า player lock อะครับวัยรุ่น เอาไปตัน
มีโอกาสเปิดบอล
เอาไปตันเขาว่าเปิดเข้มๆเลยนะ
เป็นลูกยิงที่คมกริบเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เข้มๆเลยนะเอาไปตัน โอ้โหเปิดตึงจริง
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
ไป
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
โอ้โหสวยงาม
ได้โอกาสแล้วเจมี่วาร์ดี้ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
หม่งชง player lock ไม่ไหว
นี้ก็เซฟสบายๆเลยครับ
ไม่ใช่งานยากสำหรับผู้รักษาประตูเลยนะครับแทบไม่ต้องออกแรงเลย
โอกาสมาถึงแล้ว
มุงเกิน
แปลกใจที่เขาฉลอง
เจอ player lock เข้าไป
การยิงประตูตีเสมอ
อ่ะโอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ Full Leicester City นะก็ต้องบอกเลยว่ากองหน้าเลสเตอร์เนี่ยมันบางแบบบางมากเลยครับนะวาร์ดี้ก็บางคามาลิกก็บางลุกแมนก็บางอันเดอร์ก็บางนะโอกาซากิก็ได้ลงไปแป๊บเดียวนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้โชว์อะไรเท่าไหร่อ่ะทีนี้เรามาพูดตัวหลักกันสองคนก่อนก็สำหรับเจมี่วาร์ดี้เอ่อไอ ค่าปั่นเท่าไหร่นะ ค่ายิงโค้งหนึ่งร้อยสิบเอ็ด มี finesse shot เหรอ finesse shot ไม่ได้ช่วย อืมแต่ว่ายิงดีนะเต็มข้อ low dive อะไรอย่างเงี้ยโอเคอยู่แล้วก็หาช่องดีถ้าเล่นถ้าเอาไปเล่นตามนี้เนาะ วาร์ดี้เนี่ยผมว่าเล่นหน้า เอส ที ดีกว่า เพราะว่ายืนฉีกมากนะฉีกอย่างนี้เลยเนี่ยเวลาขึ้นเกมฉีกเป็นปีกเลยอะมันฉีกเยอะไปหน่อยนะดังนั้นน่ะผมคิดว่าไม่งั้นอาจจะต้องต้องตั้งเป็น stay central นะครับนะให้ยืนอยู่ตรงกลางสนามอะไรอย่างเงี้ยเออจะดีแล้วก็ความเร็วก็โอเคไม่ได้ถึงกับใช้ไม่ได้ในสมัยนี้เนาะก็เจอ หลายๆตัวแต่ว่าก็ไม่ได้เร็วนรกแตกแล้วก็โอเคมีความเร็วเหมือนตัวทั่วไปอ่ะเหมือน feel ประมาณเอโต้ เอโต้ซีซีแล้วกันอะ feel ประมาณเอโต้ซีซี แอล เอช อะไรเงี้ย นะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องถึงความ rare เนี่ย rare อยู่แล้วก็ยิงนอกกรอบก็ ยิง ยิงไม่แม่นเอออย่าใช้คำว่ายิงไม่มุมเลยยิงไม่แม่นไอ้เหี้ยเนี่ย นะครับคามาลิกตัวเนี้ยโอเคแต่ว่าก็เหมือนกันมันติดบางครับแล้วก็จังหวะล่างยาวๆไม่ค่อยได้ เนาะก็ แต่ว่ามันก็ดีสุดละนะถ้าเกิดนับว่าอยู่ในเอ่อเลสเตอร์ซิตี้ จ่ายบอลดีเชื่อมเกมดีครองบอลเก่งนะครับเออยิงไกลก็ได้ลุ้นเออยิงไกลหวังผลได้เลยสบายๆแต่ว่าแม่งบางมาก นะแล้วก็ทีมเนี้ยไม่รู้มันเป็นอะไรกันคือมันไม่ห่วงบอลกันสักคนคือเป็นทีมแบบแอนิเมชันแบบถ้าคู่แข่งแย่ง ก็กูเตะบอลทิ้งเลยมันไม่แบบว่าทำบอลลั่นอ่ะเออพอคู่แข่งสกิดเออเฮียทำบอลลั่นละไม่ไม่มีความเหนียวบอลกันสักคนเลยนะเออส่วนมาร์คอัลเบรตันเอ้ยฮาวิบานฮาวิบานตัวเนี้ยผมชอบแต่ว่าเออผมรู้สึกว่าไอตัว hard work มันดูแข็งกว่านี้หน่อยนะครับเออผมรู้สึกว่าตัวนี้มันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะแต่ว่าโดยรวมก็ดีเร็ว นะครับคล่องจ่ายบอลดีแต่ว่าวันนี้ผมอาจจะแบบเน้นขึ้นเกมทางด้านตรงกลางมากกว่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบพวกตัวประกอบนะเอาไว้จ่ายเอาไว้อะไรพวกนี้มากกว่านะแต่ว่าก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะริยัตมาเลก็ดีปีกแมนซิตี้ราคาไม่แพง สามหมื่น นะเล่นฟังก์ชันอยู่ความเร็วดีนะ เอ ไอ ดี แล้วก็ปุบ เออเขาเรียกอะไรยืนตำแหน่งดีนะเออแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เป็นแค่ตัวเดียวมั้งในทีมในแนวรุกที่แม่งหวงบอลหน่อยที่เหลือไม่ค่อยจะหวงบอลเท่าไหร่นะครับอืมคู่กลางยูริเตลมองกับเอ่อเอ่อเคเวอรี่เตลมองเนี่ยผมว่าผ่านจ่ายบอลดีมากยิงไกลก็หวังผลได้สบายๆเกมรับก็โอเคไอ้เคเวอรี่เนี่ยมันมีความพยายามนะที่จะเล่นเกมรับแต่ว่ามันได้เรื่องแหละ แต่ เอ ไอ มันพยายามเล่นเกมรับมันไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเนี่ย stat เกมรับเดือดใช่ไหมแต่ว่าไม่พยายามแต่ว่าเนี่ยพยายามแต่ว่ามันห่วยเนี่ยครับจังหวะอินเตอร์ซง intercept ก็ไม่ค่อยดีหรอกจ่ายบอลก็ เบี้ยวถ้าไม่ใช่เท้าขวาเบี้ยวหนักเลยนะไอ้หมอนี่แต่ว่าถือว่ามีส่วนร่วมเกมดีขึ้นสุดลงสุดดีนะผมชอบนะกับ energy ของพี่แกเขา ทอมเคเวอรี่ส่วนคู่กองหลังบลูมากับอีแวนบลูมาเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าในสถานการณ์ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยสู้อีแวนไม่ได้อีแวนดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเราแบบโดนนำเยอะๆแล้วเนี่ยบลูบลูมาจะดีกว่าบลูมาชนแน่นดักดีแล้วก็เกมรับเนี่ยมันเล่นให้เองอาจจะเป็นเพราะว่ามี Dive to the Curl ส่วนอีแวนเนี่ยจ็อกกิ้งเก่งเหมือนแบบว่ามีจ็อกกิ้งทองเลยนะครับมีแต่ว่าเวลาแบบเกมผ่านไปเรื่อยๆคือเขาจะเริ่มหลุดตำแหน่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆการ mark ตัวประกบไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะถ้าเกิดเจอสายเปิดมงเนี่ยอาจจะต้อง swap เป็นพี่แกบ่อยๆเพราะว่าวันเนี้ย เอ่อเท่าที่สังเกตดูเวลาเจอเปิดมงอ่ะมันบางทีมันจะ ประกบหลวมไปหน่อยคือมันก็ยืนอยู่ในระนาบเดียวกันก็คือสมมติอ่ะอันนี้คือคู่แข่งอันนี้คืออีแวน ใช่ไหมแล้วเวลาคู่แข่งเปิดมาอีแวนมันจะรักษาระยะห่างประมาณเนี้ย แล้วบางทีอ่ะ มันเปิดดีจนแบบอีแวนอ่ะเข้าไปไม่ทันอีแวนมันจะรักษาระยะห่างประมาณเนี้ยคือบางทีเปิดไปอีแวนมันกระโดดหม่งไม่ทันอ่ะเออโดดโดดหม่งไม่ถึงเนี้ยมันเลยก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อืม แล้วก็ราคาค่างวด ถ้าถามผมเหรอสองแสนสี่คือใน Full Man U ถ้าแบบทำทีมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วซื้อมาเล่นขำๆได้แต่ว่าถ้าเกิดใครทำ Full Man U แล้วแบบยังสร้างซียังสร้างทีมไม่เสร็จมันต้องซื้อนะเออผมว่า เอ ไอ มันก็ใช้ได้เหมาะมาเป็นสำรองหรือว่าเอามาเปลี่ยนตอนเกมตามอ่ะเปลี่ยนออกนะพอเกมตามแล้วเปลี่ยนออกเออโอเคอยู่ นะครับเออต่อมาคัสซันเย่กับเอ่อลุคโทมัสก็คัสซันเย่คือ เข้าบอลแล้วคู่แข่งไม่ตาย มันตายเองตลอดคือสมมุติไปกระแทกปึ้ง ได้บอลมาครอบครองแล้วแต่ว่าคู่แข่งแค่แบบเอ้ยถอยหลังไปนิดนึงอย่างเงี้ยคือแม่งตบหัวคาซันเย่เพี้ยทำอะไรเอาบอลคืนมาแล้วคาซันเย่ก็แบบอ้าเรียบร้อยแตก นะครับแต่ว่าโดยรวมก็โอเคนะถ้าไม่ได้อยู่ใน situation นั้นอ่ะมันก็โอเคมีความเร็วเติมเกมสนุกแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับไม่ทันบ้างบางครั้งเหมือนไอ้ลุคโทมัสเลยแต่ว่าไอ้ลุคโทมัสเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นเหมือนคาซันเย่นะแย่งบอลได้แล้วก็คือได้เลยแต่ไอ้คาซันเย่เนี่ยชอบไปพัวพันกับเขาไม่รู้เป็นห่าอะไรคือมันชนเขาแล้วไม่ร่วงอ่ะมันก็เลยเป็นฝ่ายที่ร่วงเองเพราะว่ามันบอบบางมากในจังหวะที่มีที่ครองบอลอยู่นะครับ แล้วก็แคสเปอร์ชไมเคิลเหนียว มากๆนะครับแต่ว่า ก็อยู่ในสเกลที่แบบว่าถ้า เอฟ พี สิบเก้านะผมว่าแม่งไว้ใจได้แบบว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆนะ เจ็ดหมื่น ซื้อได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ผมว่าตัวนี้แม่งโคตรเก่งเลยนะเหนียวแบบเหนียวสุดๆแต่ว่าข้อเสียข้อเสียก็ไม่มีนะส่วนตัวผมมองว่าไม่มีจังหวะโดน Early Cross ถ้าลูกไหนมันเปิดมาแล้วมันสามารถปัดได้เนี่ยมันก็ปัดเออแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบนะโกที่ชอบชกเออเวลาเตะมุมอะไรเงี้ยอยากได้บอลสวนกลับไอ้ไอ้นี่มันจะชอบชกซะมากกว่า นะครับอืม แล้วก็ลูกดวลหนึ่งหนึ่งลูกอะไรเงี้ยโอเคดีปิดมุมเก่งแล้วก็ปฏิกิริยาค่อนข้างไวถ้าลูกไหนมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็เซฟได้ทุกลูกนะครับอ่ะทีนี้มาตัวสำรองบ้างไอ้ลุกแม่น คือแม่งไม่หวงบอลเลยทำให้แบบว่าจังหวะจะเซตเกมจะทำเหี้ยเนี่ยแม่งตายหมดคือถ้าเกมไหนเจอหลังสิบหลังแปดหลังเหี้ยก็ตามที่แม่งอุดๆน่ะคือไอ้เหี้ยนั่นมันเบียดปะทะไม่ได้เลยและเกมเนี้ยคือไม่ได้จะเปรียบเทียบนะแต่ว่าเกมเนี้ยผมจะต้องบอกว่าสนามมันแคบ ถ้าเทียบกับเกมอื่นหรือเทียบกับฟุตบอลจริงๆคือพื้นที่เลี้ยงแบบแทบไม่มี เออสนามมันดูแคบไปหน่อยถ้าเกิดมันกว้างกว่านี้หรือว่าแบบมันย่อตัวนักเตะให้เล็กลงมาหน่อยตามแบบตามสเกลสนามอ่ะผมว่า ตัวแบบเนี้ยมันจะมีที่ที่ยืนอยู่บ้างเพราะว่ามันเป็นตัวเล็กคล่องแต่ว่าโคตรบางทำให้แบบพื้นที่เลี้ยงน้อยน้อยแบบน้อยมาก นะเออพอเจออุดๆแล้วคือ อันนี้แชร์ให้ฟังแล้วกันเนาะภาคหลักอ่ะอย่างภาคหลักที่ผมไปเล่นอ่ะมันก็มีไอ้หลังสิบหลังแปดอ่ะแต่คือมันยังมีพื้นที่ให้เลี้ยงเว้ย เออแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนสนามมันแคบๆอ่ะมันแบบเลี้ยงไปไหนไม่ได้เลี้ยงไปไหนก็เต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะครับก็ no comment แล้วกันโอกาสกิขอไม่พูดถึงแล้วกันเนาะแล้วก็สองคนมาร์คอัลเบริตันคือตัวเนี้ยเก่งมากนะครับคือเก่งในเรื่องของการเปิดบอลเปิดบอลโคตรดีในไฮไลท์ก็น่าจะมีเห็นบ้างนะเปิดให้อันแด้เนี่ยยิงเนี่ยครับส่วนอันแด้นี่ก็คล้ายๆกันเลยนะเร็วคล่องไม่หวงบอลเออ ที่รู้สึกได้คือประมาณนี้แล้วก็ไม่ได้เร็วจัดนะไม่ได้เร็วจัดขนาดนั้นเออแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับนะแล้วก็สองคนนี้ดูเบลลิซิฮอลกับไอแฮร์รี่วิง สำรองนะกับเลสเตอร์ก็สำรองไม่ค่อย ไม่ค่อยเกมรับก็ไม่ค่อยเอาเกมลุกก็มีปัญหาคือ จังหวะจ่ายบอลแม่งบังคับว่าจะต้องเป็นเท้าถนัดเท่านั้นอะไรเงี้ยแม่งก็เลยเล่นลำบากแต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกสองคนนะผมเอาดูบิลซิตี้ฮอลดูดีกว่านะครับแฮร์รี่วิงแม่งดูป่วยๆส่วนโฟฟาน่าผมว่าโอเคนะเอามาเป็นตัวหลักดีกว่านะดีกว่าอีเวน <laughs> เออที่เหลือก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าให้คะแนนภาพรวมนะเกเอ่อของทีมนี้ผมให้อยู่ที่สักประมาณ เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะก็หักตรงที่กองหน้าเนี่ยคือมันมีความสามารถในการที่จะแบกทีมได้ประมาณหนึ่งก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงจังหวะต่างๆได้ให้เป็นประตูนั่นแหละแต่ว่ามันติดนิดนึงคือในส่วนของจังหวะสุดท้ายคือมึงจะออกอาการเยอะไปไหนเหมือนแบบว่าเล่นละครเป็นสตันท์แมนอะอารมณ์ประมาณนั้นเหมือนแบบตบไม่โดนแต่ว่าก็กระเด็นเออจะเป็น feeling ประมาณนั้นนะแล้วแล้วก็กลางเนี่ยอยากได้คนมาคู่กับ เอ่อแต่ละมองที่มันเข้มๆกว่านี้อะไรเงี้ยเออก็จะดีแล้วก็กองหลัง อีกสักคนนึงที่มันฝากผีฝากไข้ได้จริงๆถ้าเป็น ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็เล่นเป็นกองเต้อาจจะแบบได้แปดเต็มสิบก็ได้นะเออแต่ว่าก็ยังหักคะแนนกองหน้าอยู่ดีแหละผมว่ากองหน้ามัน เอ่อเหมือนจะดีแต่ว่ามีข้อเสียคือบางมากและแม่งเป็นทุกคนในทีม นะครับนะไอลินิเกอร์ก็เป็นนะ <laughs> เออฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
バイバイ。
帰ってきた。